เอาตรงๆนะ ไม่รู้กินดูดิ
กล้วย
กล้วย
ผมกินแล้วกรอบเลยรสชาติเนี่ย
ต้องกินน้ำก่อน
โอเคนะ เออแต่ว่ากล้วยสแน็ค
กล้วยสแน็ค
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
เคยครับกล้วยสแน็คกินคล้ายแบบเหมือนกินเล่นของกินเล่นอ่ะ โอเคครับ
ต้องขายราคาเท่าไหร่ได้เนี่ย
อันนี้มันจะเป็นของที่มันอัปเกรดนิดนึงครับ
เหรอ
อัปเกรดนิดนึงต้อง35ขึ้น
35ขึ้นนะ35เหรอ
ได้ต้อง35ขึ้นไปเลยว่าพี่หมายถึงไงต้องราคาอัพขึ้นไปต้อง35ขึ้นไปเลย เพราะมันแน็ก
แต่พี่ยาขายแพงไม่เป็นเลยเด็ก
นะมันเป็นของที่มันเป็นทำยากไงขั้นตอนอ่ะมันแบบเนี้ยมันเป็นต้องอบอีก แล้วก็ต้อง
สไลด์ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ขั้นตอนอบมันเยอะ
นี่ของมันไงของมัน
อ๋อ ยืนเงียบเลยเนี่ยยืนเงียบเลยเนี่ย ซุ่มเงียบเลยเนี่ย
ผมดูพี่คอมเมนต์ได้ว่าพี่จะคอมเมนต์ว่าไง
เอาแบบไหน
เงียบเงียบ
ไปเลือกไปเลือกไปบอกกินไม่หยุดปากเลยอ่ะ เดี๋ยว นี่ไงเจ้าของขนมเนี่ย
อ๋อเจ้าเดียวกันเหรอ
อันนี้มีอย.
อันนี้มีอย.
ออยออย
อร่อยหมด
ออยคือออย
100% ไหม
คนบอกว่าอร่อยหมด
เออ สองคนไปหาป้ายาหลบไป หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้าออกหันหน้าออก เฮ้ย น่ารักเลย ทำท่าอะไร อะไรนะท่าอะไรนะ สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับช่องชาวชาว Channel ครับผมนี่เรามานี่ครับหน้าโกดังพี่ญาคนรุมนะเป็นตลาดทำตลาดใหม่แล้วเนี่ยมาดูอัปเดตหน่อยว่าเป็นไงล่าสุด ไปครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีนะ
ชาวชาว Channel
ดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
จาก trader พาแดก
trader สายแดก
จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นชาวชาว Channel
โอเค
จะดังระเบิด
เพราะว่าชาวชาวนี่มาแน่
แล้วพูดดังๆเลยชาวชาว Channel ดังแน่นอน
พี่ยาตั้ง
เนี่ย
ยามีผมซื้อ
มานี่อีกแล้วสองคนนี้สองสาวมานี่อีกแล้ว ก็เอ๋
เอาลูกชิ้นหมูนะ
พ่นเลยบอกลุงเอกลุงเอกเอาชิ้นมา
โปรแถมไหมคะเด็กๆไม้เท่าไหร่อ่ะ
เอาปืนชี้เลยบอกลุงเอกเอาลูกชิ้นมา
เอาไม้
อย่าถือปืนคนละกระบอกยิงเลยบอกลุงเอกเอาลูกชิ้นมาให้หนู
เอาหมูสองไม้ค่ะ
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ของ
เอาหมูเหมือนกันใช่ไหม
เรียกว่าอะไรกล้วยอะไรกล้วยสแน็คกล้วยสแน็คเหรอ
กล้วยเขย่าก็ได้ใช่ไหมพี่ยา เรียกกล้วยอะไรกล้วยเขย่าไหม
กล้วยเขย่าไหม
เขาเรียกกล้วยอะไรกล้วยเขย่า
กล้วยเขย่า
ก็เหมือนเป็นไฟแล้วก็เขย่า
กล้วยเขย่า
กล้วยขาไก่
แต่ตรงนี้มันเป็นกล้วยปกติเราจะเป็นไฟใช้ขาไก่ ขายได้พี่ยา
กล้วยขาไก่ กล้วยเขย่าอะไรขาไก่ คนดักใหม่พี่ยา
ขาไก่
พี่ยาให้ลูกค้า test ด้วยนะว่าอร่อยไหม ถ่ายรูปกับป้ายาไหมลูกมาถ่ายรูปกับป้ายามา
อะไรเพนจะเอาอะไร จะเอาอะไรลูก พยาขอถ่ายรูป ถ่ายค่ะ
เนี่ยบอกป้ายาค่ะบอกป้ายาค่ะ
ยาคะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
สองคนไปหาป้ายาลูกไป
ยืนหน้าหันหน้ามา
หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้าออกหันหน้าออก
มา หันหน้าหันหน้าหันหน้า
เฮ้ย น่ารักเลย
ท่าอะไรอ่ะ
ท่าอะไร อะไรนะท่าอะไรนะ
ยาจะเอาวันที่1เยอะๆประมาณ200-300 โล หนึ่งกระปุกยามันต้องใช้กิโล พี่ยาคำนวณวันนี้เดี๋ยวก็รู้ นี่ไงร้านนี้ก็จะวิ่งให้
โบบะโบบะเพื่อน หมูปิ้งโบบะเพื่อน
เดี๋ยวไปคืนอันนี้ก่อน
ร้านเนื้อส้มอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็ไม่เจอแล้ววันนี้ ไปตลาดไทยมา ไปตลาดไทยมา
ลูกชิ้นอะไรที่ลูกกินได้อ่ะ
ว่าหายไปไหน
ไปตลาดไทย
แล้วบ้านทุกคนกลับมาเหรอ
ไปกลับแล้วกลับแล้วเขากลัวเขาวันนี้เขามอไซค์มาไงเขากลัวเปียกเขาเลยไปกลับก่อน ไอเราไม่กลัวเราอยู่ต่อ นี่เพื่อน เนี่ยเดี๋ยวเอาหมูปิ้งปูบ้ามาลงนะเพื่อน
4 โมงอ่ะออกเดินทาง หรือ5 โมง
เดี๋ยวผมจะดักพิยาที่นึง
ไม่ใช่ก็ใส่ชุดแบบนี้ไปเนี่ยแหละ ได้เปล่า
ได้
ดีท่านผู้ว่าเขาบอกว่าพี่ยาอย่าลืมนะอะไรเงี้ยค่ะ
ขึ้นไปก้าวด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ว่านครปฐม
ผู้ว่าด้วยนะ
เฮ้ยแล้วแต่งชุดแบบนี้ไปเนี่ยนะ
ใส่ของพี่ยาก็ได้
สไตล์พี่ยาพี่ยา
เป็นไรอ่ะ
เสื้อตัวนึงเปลี่ยน
นี่ว่าลูกค้าเอาของให้สินค้าให้ชิมอีกแล้วนะ
ผ่านไหม แพ็กเกจผ่านไหมอึดอัดมากเลย
เอาพูดเอาความรู้สึกเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจเลยอันนี้เป็นกระป๋องค่ะ
มีอย.
เรายัง
ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีสิทธิ์ขาย
เอาจริงเหรอโอ้ยเสียดายจังค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะ
คิดว่ากุ้งกินไม่พ้น
พี่ภาคกุ้งเหรอคะ อันนี้หนูให้พี่ชิมมาค่ะ
กินเลย
อ๋อที่นี่ต้องมามีอย.
ได้ต้องมีอย.
ที่บ้านกำลังทำอยู่ชิมไปก่อนนะคะหลังนี้อย.เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ถ้าไม่มีอย.ขายไม่ได้
เข้าใจโดนตรวจ มีร้านลูกค้าที่โดนอ่ะ
มีข้าวโพดกับเม็ดมะม่วงมีอัลมอนด์นะเพื่อน พี่ยาว่าหน้าตาดีแต่ยังไม่มีอย.นะ เอามีโอท็อปก็ได้นะพูดถึง ขอโอท็อปง่ายกว่าอย.
แต่ว่ามันยังไงมันไม่มีอย.
ใช่ ใช่ใช่
นี่ไงเจ้าของขนมอยู่เนี่ย
อ๋อเจ้าเดียวกันเหรอ
อ๋อ
อันนี้มีอย.
อันนี้มีอย.
อยอย
เขาบอกว่าอร่อยหมด
อยคืออย
100% ไหม
ทุกคนบอกว่าอร่อยหมด
โอเค
เออ
blind test blind test
แล้วราคา
ฮะ
หลังบ้าน
ไม่ต้องหลังบ้านเอาหน้าบ้าน
เดี๋ยวหลบกล้องก่อน
เอาหน้าบ้านเลยเลย
เดี๋ยวหลบกล้องก่อน
คือจริงๆแล้ว ตอนขึ้นห้างมาขายถุง50
มา50
แต่ว่ามาขายพี่ยาผมกำลังผมคิดว่าเรียนมาเผื่อว่าพี่ให้ผมทำมาบอกว่าให้ผมแจกให้ดูไหม
ไม่ถ้าเป็นถุงละ
แจกให้ดู ไม่พี่ยาขายเป็นแก้วได้
จะไปขายได้ไงมันต้องถ้าใส่แก้วมันจะไม่กรอบเนาะ
ไม่พี่หยิบจากถุงมาใส่แก้วได้อัดแก๊สมา ขายเป็นวันๆมาหรือขายเป็นถุงก็ได้
มันต้องวางใส่ถุงเปล่า
เป็นถุงก็ได้
มันง่ายคล่องกว่าไงมันขายคล่องกว่า
ใส่ถุงผมว่าน่าจะดีกว่า
ใส่ถ้วยอย่างนั้นไม่ดีหรอก
แต่ถุงมันขายคล่องกว่าไงหยิบได้เลยเดี๋ยวหยิบไปเลยไปเลยไปเลย
แม่ ไม่ใช่โจ้มาดิ
คือ ผมไปคอนเสิร์ตมา ไปขายแต่แก้วมา กระจาย
ก็ลองมาทำคอนเทนต์ให้เราดู
กิน สายเบียร์สายเครื่องดื่มนะ กินเครื่องดื่มนะ
ใช่อันนั้นสายเบียร์ไง
ยับ ใช่ไม่ปกติเด็กก็กินเด็กก็ชอบ อันนี้อร่อยดีครับ
ก็ลอง
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยดีครับอร่อยดีอร่อยดี
ใช่ทำเองอะค่ะ
กินได้ครับ
หนูขอเปิดถ่ายรูปพี่หน่อยได้ไหมอะ
ได้ครับได้
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้อะไร
พี่รับหนูไปขายได้นะ
เออ
ได้ไหมอร่อย
พี่เอาโชว์โลโก้ให้หนูหน่อยเดีย
ตบตบตบไปเลย
พี่แต่นั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะเดี๋ยวมีออยแล้วหนูมานะ
มานี่มานี่
ขอบคุณมากนะคะพี่
มานี่ตรงนี้แหละ
เป็นมะม่วงหิมพานต์ทอดเพื่อน ทุกคน นี่วันศุกร์นะคนยังแน่นเลยเพื่อน เสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องเสิร์ฟ แอบมาดูเขาหน่อย ต้องผึ่งน้ำมันก่อนนะให้น้ำมันเสด็จกันแล้วค่อยย้ายขึ้นมานี่ กิโล50เพื่อน หลังต้องทอดให้จ้อ ช่วงนี้ต้องระวังเพจปลอมนะเพื่อน เพจปลอมระบาดหนักมากสั่งของอย่าลืมมันสั่งว่าต้องจ่ายโอนเงินเนี่ย โอนเงินในบัญชีบริษัทเท่านั้นนะอย่าโอนเงินบุคคลนะ โอนบุคคลนี่คือแบบโดนหลอกแน่นอน 100%
อันนี้ถุงละ100เหรอ
เพื่อน มีทุกวัยนะ เนี่ยเอารถเข็นมาเลยเพื่อนเตรียมขนของ เดี๋ยวนี้ยายมันแผนกนี้แล้วเพื่อน ยายเปลี่ยนแผนกมานี่แผนกนี้นี่โอ้โห นี่ แกงไตปลาเพื่อนแกงไตปลา ไตปลาไตปลาไตปลามาเลยจ้าไตปลาจ้า
ซื้อได้เลยป่ะ
ซื้อได้เลยจ้าซื้อได้เลยจ้าถุงเท่าไหร่จ้ายาย
30 บาทจ้ะ
30 บาทครับแกงไตปลามาเลยครับแกงไตปลาครับช่วยยายขายก่อนช่วยยายขายก่อนแกงไตปลาครับแกงไตปลาทางนี้เลยครับ
อร่อยได้ไง
แกงไตปลาอร่อยมาทางนี้เลยครับแกงไตปลาครับ30 บาทครับ30 บาท
เอา100 2 ถุงว่า50อ่ะ
เนี่ยเพื่อนลูกค้าขอถุงใหญ่เลยเอาถุงละ50 บาทเลยเพื่อน30 บาทครับ30 บาทแกงไตปลาครับ ดูข้นคักเลยเพื่อน ดูยายตักนะ
คนไม่คนซ้ายแหละ
นี่โอ้
ซ้ายอ่ะ
โห
ใส่ถุงละ50ไปเลย
เข้มข้นเข้มข้นเยอะจุกๆเลยเพื่อนลูกค้า บอก30ไม่สะใจขอ50ไปเลย
วันนี้พี่ยาไม่อยู่เหรอ
อยู่จ้าอยู่ข้างในจ้ะ หรือว่าออกให้นอกบ้านยาย ยังอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวออกมาครับสักพักหนึ่ง
ดูประจำอยู่
มาดูประจำอ๋อครับ งั้นลูกค้า
ซื้อน้ำพริกไปขายค่ะ
อ๋อดีครับดีครับขายที่ไหนครับขาย
เดิน
อ๋อคลองตัน
คลองตันซอย405
อ๋อ ขายดีไหมครับ
ขายดี
อ๋อขายดี
วันนี้มาเอาอีก
อ๋อนี่วันนี้มาอีก
ว่าไง
นี่เพื่อน ยายตักให้เต็มเต็มจุกๆนะ50 บาทเพื่อนถุงใหญ่พิเศษ
ใต้ด้วยกัน
คนใต้ด้วยกันคนใต้ด้วยกัน
ก็ดูอยู่เห็นว่าวันนี้วันเสาร์อาทิตย์
ใช่วันนี้วันศุกร์ไม่รู้ทำไมยายทำ ลูกค้า FC เรียกร้องมั้งฮะ เนี่ยแกงไตปลาเพื่อน แกงไตปลา30 บาทจุกๆไปเลย เนี่ยเรียบร้อยอันนี้พิเศษถุงพิเศษขอลูกค้าขอถุงใหญ่ๆเอา50 บาท
ขายยังไงแต่ปลาคะเนี่ย
30 บาทจ้า
เอาให้ถุงนึงค่ะ ไม่ตักให้คุณตาหน่อยแกชอบกินพวกผัก
เนี่ยเพื่อน ไตปลา30 บาทเลยจ้าถุงใหญ่ๆเลยจ้า
เดี๋ยวว่าปลาอะไรชื่อ
ปลาทูค่ะ
ยายแต่บอกแต่ปลาทูนะเพื่อน ไตปลาจ้าไตปลาลูกค้าถามหาเยอะมากไตปลา ยายตักตลอดนะเพื่อน แกงไตปลาขนม เราก็เดินเลาะไปเรื่อยเพื่อนเดี๋ยวรอพี่ยาออกมานะ การเพื่อน พี่ยายบอกอีกหน่อยจะเอาลำไยไว้ท้ายซอยนะนู่นน่ะ ลำไยแก้ว20 บาทเพื่อนบรรยากาศ ตลาดใหม่พี่ญาคนรุมเพื่อน นี่วันศุกร์คนคึกคัก ฝนไม่ตกแต่ว่าอากาศก็ไม่ร้อนมากนะ